ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธ ความโลภ ความอวดดี ความถือดี ความริษยา คือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้นไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีล สมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และด้วยการมีสมาธิชอบ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบด้วยความรู้ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่านพบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตนอย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด